เอาอีกแล้วครับฮุนมาเน็ต ทำมึนแกล้งลืมสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ลืมเสียงจรวด PM-21 ที่คุณสั่งยิงเคยพรากชีวิตพลเรือนไทยไป สิบห้า ศพ และทำให้โรงพยาบาลกว่า ยี่สิบ แห่งของไทยได้รับผลกระทบ
แต่ในวันนี้กลับกล้าส่งสารแสดงความยินดีถึงนายกอนุทิน
ขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้กลับมาดีเหมือนเดิม เหมือนช่วงก่อนปะทะ พูดออกมาได้หน้าตาเฉย
ราวกับว่าไม่เคยมีเลือดและน้ำตาในวันนั้น ความจริงเหล่านี้ฮุนมาเน็ตอาจอยากให้ลืม แต่คนไทยไม่มีวันลืมความเจ็บปวดในวันนั้น
ถ้อยคำในสารแสดงความยินดีเต็มไปด้วยคำสวยหรูว่าจะร่วมมือรื้อฟื้นความสัมพันธ์และสร้างสันติภาพ แต่เราต้องถามตรงๆว่าจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ได้จริงหรือ ในเมื่อเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อน เขาเพิ่งสั่งให้กองกำลังเปิดฉากถล่มชายแดนไทย พี่น้องเราเสียชีวิต บ้านเรือนพังยับ ชีวิตผู้บริสุทธิ์ถูกพรากไป
จรวด PM-21 ไม่ได้ยิงเข้าเป้าหมายทางทหาร แต่มันตั้งใจยิงให้ตกลงในชุมชน ตกลงในพื้นที่พลเรือน และหนักที่สุดคือ โรงพยาบาลไทยถูกยิงจนเสียหาย นี่คือการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลที่ชัดเจนที่สุด การส่งจดหมายยินดีในวันนี้ไม่ได้ลบความผิดพลาดเหล่านั้นออกไป
ตอนเริ่มปะทะ รัฐบาลกัมพูชาพยายามใช้สงครามข้อมูลใส่ร้ายไทย ใช้ภาพปลอม คลิปตัดต่อ สารพัดวิธี สร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน โดยเปิดฉากยิงก่อนแล้วรีบแถลงว่าไทยยิงก่อน เพื่อควบคุมการรับรู้ของประชาชนในประเทศ ใช้โฆษกอย่างมาลีโสเจียตาในการปล่อยข่าวใส่ร้ายอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีข้อมูลจากนาธานรูสเตอร์ เอ เอส พี ไอ รายงานว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา แปดโมงเช้า มีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งกัมพูชาเข้าสู่พื้นที่ไทยก่อน ฝ่ายไทยจึงตอบโต้กลับ แสดงให้เห็นว่าทางกัมพูชาวางหมากให้ตัวเองสวมบทเหยื่อ หวังให้นานาชาติมองว่าไทยคือผู้รุกราน ผู้ทำร้ายประเทศเพื่อนบ้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงค่อยๆเปิดเผยทีละอย่าง ภาพและคลิปจากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาที่ตกหล่นไว้ กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่หักล้างคำกล่าวอ้างทั้งหมด ขณะเดียวกัน ภาพถ่ายดาวเทียม ยืนยันชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อนไม่ใช่ไทย อย่างที่พยายามสร้างเรื่องราวขึ้นมา และเมื่อคำแถลงต่างๆ ไม่มีหลักฐานรองรับ ความน่าเชื่อถือที่เคยพยายามปั้นแต่ง ก็พังทลายลงด้วยความจริงที่ปรากฏออกมาจนยากที่จะแก้ตัว จนถูกสำนักข่าวใหญ่จับได้หมด ผลลัพธ์คือความน่าเชื่อถือกัมพูชาพังยับในเวทีโลก และวันนี้ยังกล้ามาส่งสารพูดเรื่องมิตรภาพ มันยิ่งดูย้อนแย้ง และยิ่งตอกย้ำว่าฮุนมาเน็ตไม่ได้ยึดถือความจริงตั้งแต่แรก ลองคิดดูว่าครอบครัวที่เสียพ่อ เสียแม่ หรือเด็กนักเรียนที่ต้องเสียชีวิตจากการบ้าอำนาจของคุณ วันนี้เขารู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินว่าผู้นำกัมพูชาส่งสารยินดีถึงไทย ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐอาจเขียนบนกระดาษได้ แต่บาดแผลในใจประชาชน ไม่มีวันสมานได้ง่าย ๆ บางคนอาจจะบอกว่านี่คือเรื่องการทูต เรื่องรัฐต่อรัฐต้องมองไปข้างหน้า แต่คำถามคือแล้วใครจะรับผิดชอบต่อชีวิตที่เสียไป ถ้าผู้นำเพียงพูดคำว่ายินดี แล้วทุกอย่างจะลืมเลือน มันหมายความว่าชีวิตคนไทยที่ถูกพรากไป ไม่มีความหมายเลยเหรอ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาอาจกลับมาดีขึ้นได้ในอนาคต ถ้าอีกฝ่ายจริงใจ แต่การเริ่มต้นใหม่ต้องวางบนความจริง ไม่ใช่การกลบเกลื่อน การยิงใส่โรงพยาบาลคืออาชญากรรม
ไม่ใช่เรื่องเล็กที่ถ้อยคำแสดงยินดีบนกระดาษจะลบล้างได้
และนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องพูดให้ดัง ว่าเราพร้อมคุย พร้อมเดินหน้า แต่ไม่พร้อมลืมความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แชร์และกดติดตาม เพื่อวันหนึ่ง ความจริงเหล่านี้จะถูกเล่าซ้ำอีกครั้ง เพื่อไม่ให้ใครกล้าหลงลืม ว่าพี่น้องไทยเคยล้มตายอย่างไร้ปราณี จากการกระทำของประเทศ ที่คนไทยไม่อยากจะเรียกว่าเพื่อนบ้าน